สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการ KTC GAMER นะครับ วันนี้เราไปอยู่กันกับMinecraft Parkour Map by Alexander Hoff 123 Thank you, my friend. This party short and my easy map. แบบนี้ชื่อว่าอะไรวะ Short and easy map นะครับ There are 8 diamond to find หาค้นหาเพชร8เพชรอ่ะ take advent อะไรเนี่ย advent activate activate advent advantage of save point and down kill to respawn playing 1.7 จุด 8 1.8 playing in the adventure mode 2 on peaceful don't chase I see you have do ผมหวังว่าคุณจะทำได้ ได้แน่นอนอ่ะกูไม่โกงครับ ไม่มีการโกงครับนะแหมผม เอา อ๋อตรงนี้ โทษที เฮ้ย เชี่ย เปิดไว้ เอาละกระโดด กระโดด กระโดด โปดโปด เฮ้ย จะอ้าวเดี๋ยว ว่าไงเลยจ๊ะน้องสาว ว่าไงน้องสาวอ๋อไปไม่ได้ ไปไม่ได้ โอเค ไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไป ไปได้ก็ไป ไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไป โอ้เจ้า อ้าว เดี๋ยว กูเห็น เหมือนจะเห็นครับ เหมือนจะเห็น โอ้ย ซ่อนอยู่หลังกล่องเหรอพ่อ ไม่ นั่น เปิด เอาดิ เฮ้ย เอาดิ เฮ้ย เอาหน่อย ขอหน่อย เอ้า ไม่ได้เหรอ นี่ มาแอบ เดี๋ยว นะ ถ้าไม่มองกับหลังนี่ไม่รู้เลยนะนี่หนอ จริงๆเนาะ เอ้ย ตรงนี้เก็บแล้ว โอเค เก็บแล้ว มีอีกไหม ต้องสำรวจดีๆครับ เขาบอกให้เก็บ8เพชร เพื่อชนะเกมนี้ครับนะ อันน่ะเจออีกแล้ว1กล่อง ว่ามี2กล่องเลยเหรอ เอา ไม่ได้ไป จะ เจ๋ง อะไรเนี่ย save it save it save มัน ปึ๊บปึ๊บ เอ้ย แบบนี้ชิลครับ ไม่ได้หัวร้อนมากสักเท่าไหร่ ชิลชิลชิล พูดจริงๆนะ ชิลมาก แบบเนี้ย ก็แบบบันไดก็ง่ายๆครับ สูตรก็มีอย่างนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บ กระโดดมาเกาะ ปั๊บปั๊บ อย่างนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บ ปั๊บปั๊บ นะครับ มันไม่ได้ยากเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็กระโดดมาอย่างนี้ครับ นี่เห็นไหม แล้วก็กระโดดผ่านน้ำนี้ไป ปั๊บจะ อ้าว ทับคิวครับ รู้เรื่อง โอเคครับ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดเราแบบผิดพลาดหรือพบจุดบกพร่องนะครับ ก็ให้ทำการอะไรวะ ทำการทับคิวนะครับ เพื่อทำการเกิด respawn ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนะ รอบนี้ผมคงตายไม่เยอะครับ เพราะว่า map มันง่ายมากนะครับ ปึ๊บปึ๊บขึ้นมาสูงแล้วก็ไปเลยปั๊บขึ้นมาสูงแล้วก็ไปเลยปั๊บขึ้นมาสูงแล้วก็ไปเลยปั๊บนี่ครับ แล้วก็ save it ครับ โอเคครับ จากนั้นก็ down ลงไปข้างล่าง โอเค จะไปตรงเนี้ยโถเอ้ย อะไรเนี่ย Watch your head มองไปบนหัว บนหัว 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 Watch your head มองขึ้นไปข้างบนหัว หัวไหนวะ ไม่มีอ่ะ มึงหลอกกูปะเนี่ย เอ้า โอ้นี่ไงชัดเจน มึงหลอกกูนี่หว่า ไม่มีใช่ไหม จะบ้าตาย ไม่ไหวแล้ว <laughs> รู้สึกว่ามันจะแบบกั้นบล็อกอันนี้ไว้ด้วย บล็อกล่องหนนะครับ ไม่ไหว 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 มันกั้นมาอย่างนี้ครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอย่างนี้ ตรงนี้ก็มาอย่างนี้ กระโดด โอเค แล้วก็ไป ก็ไป โอเคครับ ไปอย่างนี้ เอียงนี้ ปั๊บ โดดมาปุ๊บ โอเคครับ ตอนนี้เราได้เพชรมาทั้งหมด 5 ก้อนแล้วนะครับ อ๋อ อ๋อ รู้ละ โอเค โอเค รู้เรื่องนะครับ แสดงว่ามันคล้ายๆแบบบล็อกมันบั๊กอะครับนะ โอเค เรารู้เรื่องแล้วว่าบล็อกมันบั๊ก ปุ๊บ มาอย่างงี้ โอเค เอาละ มันไม่ใช่บล็อกบั๊กอะ มันเป็นแบบทำให้บล็อกมันขยับไปเองอัตโนมัติอะ โดยใช้คำสั่งอันนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ โอเค มาละ คงไม่มีอะไรนะ โอเค รู้เรื่อง โอเค อ้าว จบแล้วเหรอ Thanks for playing short and easy สั้นและง่าย Made <coughs> by Alexander of 1.3 Detail file เอ้า คุณหาเพชรเจอทั้งหมด 8 เม็ดหรือเปล่า อ๋อ นี่ไง โอเค เดี๋ยวเราลงไปหาเพชรกันก่อนนะครับ เพชรกันหยาดผาดกัน โอเค อันนี้ 1 ก้อนนะครับ เป็นเท่าไหร่แล้ว เป็น 6 เนาะ 6 ก้อน ฝั่งนี้มันไม่น่ามีอะผมว่า เนี่ยมันไม่มีละ ไม่มีว่ะ แล้วก็ลงไปข้างล่างผมสงสัยตรงเนี้ย มันบอกว่าให้เราอ่ะ watch your head อยู่ใต้ มันแบบอยู่ข้างบนอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนครับ เราผ่านแล้วนะครับ ก็ชิวๆไปครับ นะ ผมหาทั้งหมดเจอ6ก้อนเองอ่ะ อีก2ก้อนไปไหนไม่รู้ โอ้ช่างแม่งเหอะนะครับ เอาเป็นว่าเราผ่านแล้วนะครับ ซึ่งเราหาเพชรไม่เจอทั้งหมด6ก้อนนะครับ ใครที่หาเจอมากกว่าผมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ว่าเฮ้ยพี่ผมเจอแล้วนะ อีก2ก้อนมันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะ เดี๋ยวผมจะลองหาดูอีกรอบหนึ่งว่าเจอไหม จะเจอไหม โอ้ยเชี่ย โอ้ย โอเค ตรงนี้โล่งแล้ว ไม่น่ามีแล้วฮะ ผมว่า แสดงว่าผมหาไม่เจอดิ ใช่ไหม ตรงนี้ก็เปิดแล้ว เอาแล้ว แล้วตรงเนี้ย ตรงนี้ก็เอาแล้วครับ หรือว่าฝั่งนี้วะ ไม่มีครับ ไม่น่าใช่ โอเค ลองเช็คเรื่อยๆครับ ลองเช็คเรื่อยๆ ต้นไม้หรือเปล่า ต้นไม้ไม่น่ามีครับ โอเค เป็นว่าเราเจอ7ก้อนครับ 7ก้อนเหรอ ไม่น่าใช่ครับ 7ก้อนแล้วครับ นี่ 7ก้อน โอเค โอ้ มันมีตามมุมด้วยครับ คุณผู้ชมระวังดีๆนะ อาจจะโดนแมปมันหลอกได้เหมือนผมเนี่ย แอบเนียนเกินนะครับ สงสัยยังเลยอันที่8มันจะอยู่ไหน ถ้าอันที่7อยู่แบบนี้ อันที่8เหรอ อันที่8มีไหมวะ ไม่น่ามีครับ โอ้ย อันที่8หีบตรงนี้เปิดแล้วนะครับ ไม่เจอ ไม่เจอ เอ้า ไม่ใช่เซฟนี้ดิ โอเค เดี๋ยวเรา ไป ลองหาดูให้ทั่วก่อนแล้วกันนะว่ามันอยู่ไหน ก้อนที่8อ๋อ นี่ไงตรงนี้ไง อ๋อ โอเค คือผมมาผมก็ไม่ได้สังเกตหรอก ก็ ลงมาปุ๊บ เนี่ยก็เอามาตรงนี้เลย แล้วก็ไม่รู้เรื่องครับ ไม่ได้ดูด้วย ไม่ได้สังเกต ก้อนที่8ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เรียบร้อยนะฮะ ก็ใครที่หาเจอแล้วก็มาคอมเมนต์บอกต่อกันได้นะครับ สงสัยผมมาจากตรงนี้ปุ๊บ แล้วผมไม่ได้สังเกตมั้ง โดดมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ไปตรงนี้เลยอะปึ๊บ มาปุ๊บมันก็มาตรงเนี้ย เนี่ย ตรงไหนวะ เออ ไม่ใช่เนี่ย มันมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วมันก็ไปเลยอะ ซึ่งถ้าเกิดใครสังเกตดีๆครับ ก็จะมีนะฮะ ซึ่งผมมาพูดถึงปุ๊บ ผมก็ รีบเลยครับ ไม่ได้ดูอะไรสถานการณ์เลยนะครับ ก็ เอาเป็นว่าอันที่8อยู่ตรงนี้นะครับ นะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ นะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฮิฮิว ตรงนี้มีบล็อกกันด้วย ทุบแม่งเลย นี่ ทุบ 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 โอเคครับ บ๊ายบาย ใครอยากเล่นแมปอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้คอมเมนต์นะครับ บ๊ายบายครับ